สวัสดีครับพี่น้องครับ ครัวบ้านๆ อีสานพาแซบกับมื้อนี้ทักทายพี่น้องครับ หลังจากที่ ห่างหายกันไป ดนเติบนะครับ มื้อนี้ก็กลับบ้านครับมื้อนี้ ว่าจะไปเบิ่งเพิ่นว่านข้าวครับ มื้อนี้ไปว่านข้าวอยู่นาครับผม เดี๋ยวพ่อเลาไปแต่เช้าแล้วครับ มื้อนี้บรรยากาศทุ่งนาครับมื้อนี้ขับรถมานะครับ นี่ครับ วันนี้เราจะพาไปเบิ่งบรรยากาศว่านข้าวครับ เดี๋ยวมาติดตามกันครับ นี่ครับ บรรยากาศรอบๆครับผม ฮอดแล้วครับ ตรงข้างหน้าเพิ่นปลูกมันครับ กับข้างหลังประมาณจัก 2-3 ไร่ครับ ไปจอดรถไว้ฮ่มขี้เหล็กข้างในครับ นี่ครับ ทีมงานหลายคนครับมื้อนี้มา ว่านข้าวครับ ก็จะมีรถไถครับ ให้น้าใส่เครื่องว่านครับ นี่ครับนา เพิ่นเอารถไถมาปั่นครับ ฝนตก เดี๋ยวเบิ่งพ่อเลาว่าน
ซ้ำนั่นบักเอาซ้ำดอกบักขามหล่นเด้อ หน้าตัวนี้เพิ่นมักอย่างนั้น <laughs> จังสู้หญ้าได้
นี่ครับ เดี๋ยวว่านแล้วงานนี้เดี๋ยวพ่อจะพาไป เบิ่ง มองปลาซิวครับ
ถ่าย
นี่ครับ เดี๋ยวจะลองว่านให้กันครับ เพราะว่าบ่เคยเฮ็ด ถืกแล้ว
เพราะว่าว่านข้าวบ่จำเป็นต้องมีแต่ผู้ชาย
ผู้หญิงก็มีครับ หน้าแล้ววะ ถ่ายเอานำแหน่เพิ่นว่า
นั่งหลังตกอับมื้อนี้
ตกอับนี่
เอาแต่บ่มีข้าว
เครื่องน้ำมันเบิด เครื่องข้าวเบิด เดี๋ยวน้ำมันมาใส่ใหม่ครับ เดี๋ยวไปลองว่านเบิ่งครับ เดี๋ยวไปหาคุถังก่อน เทถังเลยบัดนี้
เทถังเลยครับ
นี่ครับ เดี๋ยวให้ น้องมาร์คเทข้าวให้ ครับ
ฝนตกขึ้นมันมาก็ลุงเน็ตใหญ่ครับ เอาเนาะสิได้ว่าน
นี่ครับ ว่านครับ
ว่าน ว่านแผลเทิงว่านอันนี้แบบนั้น
เดี๋ยวเพิ่นว่านมาแล้วครับ เดี๋ยวจั่งไปว่านใส่งานใหม่
อ้าวอยู่ว่า เรียกว่าคือบ่บอกเราเศร้าเนาะ บอกให้หยังให้เรายำลงโหลดว่ะ
อีกงานใหม่ครับ งานที่เพิ่นหว่านแล้วก่อนล่ะ อย่างบรรยากาศทุ่งนาครับ เฮ็ดให้คิดฮอดคิดถึงบรรยากาศ ตอนเด็กน้อยครับ บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาบ้านเฮาครับบรรยากาศดีคักครับ แดดแดดบัดนึงครับ ปั่นง่ายอยู่ครับ ฝนตกใหม่ ปั่นแล้วก็จั่งหว่านครับ ตีก่อนขี้ไถแตก อันนี้เพิ่นหว่านแล้ววะ ห้วยเพิ่นหว่านไปแล้วตัว หว่านก่อน แล้วจั่งมาปั่นบ่แม่นปั่นก่อนมาหว่าน นี่ครับ หว่านแล้วเพิ่นยังมาปั่น เดี๋ยวแวะไปเบิ่งปลาซิวก่อนครับ ไปจังหวัดเขาต่อ พอแล้วว่าใส่ไว้แต่เช้าแล้ว นี่ครับมีสา เหงาหน้าอยู่ครับเดี๋ยวให้เรา หว่านเขาแล้วเอาแหเมื่อวานบ่เนาะ ไปเบิ่งก่อนครับสิได้หลายบ่ เห็นดิ้นดิ้นแล้วครับตัวหนึ่ง ลงไปคักบ่ได้แล้วตกน้ำ ให้พ่อกูมองครับ พอเราไล่มาอีกฝั่งหนึ่งล่ะ ปลาใหญ่ก็มีเลย ตัวใหญ่นั่นบ่ถือด้วยครับเพราะว่ามองตาหน่อยมองปลาซิว ใส่สายใหญ่อีกอยู่บ่วะ ใส่สายใหญ่อีกอยู่บ่
ใส่สายไงเบิ่งก่อน เดี๋ยวใส่สายไง มันบ่ขึ้นมามันก็บ่
เดี๋ยวมาเบิ่งครับ ชมสายใหญ่ครับ
เบิ่งฟัง
มันขึ้นอยู่ได้นี่ เดี๋ยวปลดตัวนี้แล้วเดี๋ยว ให้พอโลลงสายใหญ่ครับ เลิกซ้ำได้นี่บ่ เมตรหนึ่ง น้ำเมตรหนึ่ง
เม็ด50
สระประมาณ2 เมตร 3 เมตร
เม็ดหนึ่ง
น้ำก็เขาก็มีบางฝนตกนี่ละ เนี่ยมองไปจะนี่
ตัวนี้ก็มองเฮาคือกัน
โอ้ ใส่ไว้แล้วตัวนี้
มันแดง
พอแล้วมาสองด่าง มันสุดฟังอยู่บ่พอ สุดฟังนี่ก็ห่วย10 กว่าเมตร10 เมตรหมดเลย มาเบิ่งตัวนี้ก่อนครับ มันบ่หลายย้อนว่ามันถือตัวใหญ่เนาะตัวน้อยมันหลอด
ตัวน้อยหลอด
ขัดใส่ ไว้ใส่ละ ตัดหัวก่อนอยู่บ่พอ หรือหมกไว้เอ็นเอาเบิดหัวเลยบ่
โอ้เลยเบิดเลยแล้ว ตัวจังแข็ง มันหลอด มันบ่หลอด มันตัวหน่อยมันหลอดนะ ตัวเล็กๆ ปกตินี่มันขาวออกโลกเลยสั่นคุกโคกเป็นขาวๆเลย
พวกอยู่เทิงนี้บ่ทัน พวกถือไม้นี่บ่ทันตายครับ
ตัวไล่ใส่ว่าหันจิ เมื่อ
เดี๋ยวถ้าเบิ่งสายใหญ่ คูลงโหลด
มันแหลมันเลาะฟัง มันมือน่ะมันเหงือบเหงือบเลยเลาะฟังเลย สายเนี่ย แล่นกันเป็นหมู่เป็นหมู่ไป เป็นสาย
สั้นๆก็ออก
ตัวใหญ่มันที่สั่น
ตัวหน่อยมันหัวมันซุบเขาตามอง ท้องใหญ่ๆติด พวกท้องน้อยๆหลุด
ตัวนี้คือมือหนังก็สั่น
เสียเวลาปลดตัวนี้ก่อนครับเดี๋ยวจะไปเบิ่งอีกตาไออีก หม้ออีกตัวหนึ่งครับอยู่สายใหญ่ เก็บใส่ถุงก่อนครับเดี๋ยวหมดเจาะ หมดขั้นอย่างไร ได้อีกซ้ำกันนี่ก็พ่อ หมกแล้วครับพ่อหมกพ่อ เอาไป เอาใส่น้ำน้อยๆ ครับ ไผมักขมๆก็บ่ต้องเอาหัวออกครับ บ่ต้องตัดหัว ต้องเอาขี้ออก พอแล้วก็ลงกำลังสิลงอีก สระหนึ่งครับ ใส่พร้อมๆกัน อยู่ มันขึ้นในฝั่งอยู่ครับ ป้อมแปมป้อมแปมขึ้นมาเห็นแต่หัวมันอยู่หันนี่ นี่ มาไกลๆนี่ มันขึ้นหลายอยู่ได้พออยู่ต้องฟัง นี่ ขึ้นลอยมาเต็มอยู่ครับ เบิ่งเสียว มือถือลงไปได้บ่ นี่ครับ ขึ้นได้ฟังแบบหลาย โอ้ยขึ้นได้ฟังแบบหลายพอ แมน ใส่ขาตั้งครับเอายืนลงไปครับนี่ เอามือถือท้ายนะครับ จะทุลักทุเลหน่อยนึงครับ มันขึ้นหลายอยู่ครับนี่พอแล้ววันบ่ขึ้นเมื่อเช้า แล้วเห็นเพิ่นไล่มาใส่ครับไปตัดเต็มม่องเด้อรอบนี้ขาวพร้อม มองอันนั้นมองไง ถือปลาขาวปลาขะแยงอันนึง โอ้ปลาขาวสองตัวนั้น
นี่แล้วนี่
พอไต่กันไปอีกกัน อันดี ปลาซิว
ตัวนี้ปลาซิว ซิวตัวนี้มันใหญ่
พี่พ่อนี่ฟังพี่แบบหลาย ได้ปลาขาว เอ้ยปิ่งแสบด้วยนี่ ใส่กับตำบักถั่ว ปลาขาวแล้วก็ปลาซิวอ้าว อันนี้เป็นปลาซิวอ้าวนะ ปลาซิวอ้าวตัวใหญ่กว่านี้นะ ใส่ถุงก่อนครับ แต่ว่าอันซ่อนตัวอยู่ฝั่งนี้แล้วนี่ นี่ครับ ปลาขะแยง ใส่ถุงครับ เดี๋ยวมาติดตามกันต่อครับ นี่ครับผม ด่างเก่าครับ เอาลงสายใหญ่เมื่อกี้ครับ ได้หลายกว่าเก่าบัดนี้
เอาลงมา
ด่างเก่าลงไหม ได้หลายกว่าสาหน่อยอยู่ เดี๋ยวมาเอาอีกฝั่งหนึ่ง เมื่อกี้อยู่ฝั่งพุ่นครับ พอลงฝั่งพุ่น แต่ว่าตัวนี้ดังที่ว่าเอาปลาขะแยงกันมาหันบ่ทันได้กู้ครับ เดี๋ยวสิมาให้เพิ่นดักเอาฝั่งนี้อีก แบบร้ายเลยบัดนี้ นี่ครับ ได้หลายกว่ารอบแรก
นี่มันบ่ด้นได้แต่ใส่บางหัน <laughs> จักนาทีอะ
ใส่ประมาณ บ่ถึง 20นาทีเลย
ใส่ <laughs>
ใส่แล้วก็ไล่ทั้งข้างครับพอแล้วไปไล่
มัน
ข้างๆข้างๆน้อง
20 นาที เดี๋ยวจะดักไว้จักชั่วโมงหนึ่ง ชั่วโมงหนึ่งจะมาย่าง
นี่ครับ เอาขึ้นแล้วเอาลงไม่อีกครับ ฝั่งนี้มันหลายครับเมื่อกี้ ที่ไทยเบื้องนะครับนี่อยู่ริม สระนี่ครับ ใส่ไว้อีกจักชั่วโมงหนึ่งครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกันบัดนี้ ติดแล้ว
กำลังปวด
นี่ครับปลาซิว อีกรอบหนึ่งบ่ได้ไปเบิ่งครับ นี่ครับพอแล้วเอามาแล้วครับ ใส่หม้อที่แรกว่าสิใส่ หมก ใส่หยังแหน่ใส่ผักอีตูลาว
ไปดูใส่สูบ
เดือดแล้วครับใส่สมงใส่ อีตูลาวผงชูรส
หัวหอม เอาตะไคร้ก็ลืมลงหำ
ตะไคร้ก็บ่ได้ใส่
ลืม ใส่สูบนี่ดอก
มีต้มไก่พร้อมครับวันนี้มีย่างหมูนะครับมื้อนี้น้าเลาเฮ็ดมา
มาจัดรายการเฮาอยู่นี่ละ
นี่ต้มไก่
มาจัดรายการเฮา บาท10ก็พอบาทนี่ยังพอรุ่นใครก็70อยู่ได้
อยู่ห่มใหญ่ครับ เช้าห่มกินข้าวเที่ยงแล้วว่านข้าวต่อครับ
70ไปสั่นยังคือนี่
คอยหานว่า
อันนี้
ยังหลายอยู่ได้เบา
มันไม่ขายมันนานกันมันนานงามจังซี่ล่ะ
อุ๊ปลาซิวเฮา ไก่สุกแล้วแต่ว่าบ่มีช้อนซิม นี่ครับน้ำบก ปลาซิวปลาขาวปลาขะแยงครับ ใส่หม้อง หอมมาแล้วหอมผักอีตู่ อูแล้วอูแล้วอุ้ย ข้าวเหนียวจ้ำจักบาทครับ นะฮะ
บ่ถึงแล้วจะได้ก็บ่ถึง
ใส่แจ่ว
นั่นนี่จานจานนี่ที่ล่ะ
เอาเลยนั่งนี่
เพียๆอะไรแล้ว
เอาออกมา
เออ
นี่แหละใส่ซึ่ง
ตัวนั้นจะไม่ถูกจำ
นี่จำกันอยู่
แล้วแต่ต้นนั้นยับไปหันคอยก็บ่ถึง
พอละ อะไรมันคม
เกียต้มไก่
เจ้าต้มไก่บ่ เอาเด้อ
กินกับปลาซิวกับเขากันได้เกียต้มไก่
เอาเรา
ลงไปหม่องใดลงไปหม่องเดียวกัน
บ่แซ่บ
หลายเอาเดินแมงวัน
ยังต่อน้ำหมดไม่ได้กินดิน
บ่มีผักเลย
อาหารเนี่ยเดี๋ยวมันแซ่บ
โอ้ยผักกระเด้า นั่นนะ
ไอ้บอกจะบ่เป็นโล่น
กระเด้าไว้ล้นเอาเลย
ไผกระเดา
เกี่ยวเลยนะหั่น เต้า
ปลาซิวก็ขมแล้ว
จำบ่ได้ต้องคุย
คุยอย่าไปย่ำ
มันผู้อื่นกันมาว่าเวลามาเดือดทุกวัน
หอม
มาสูงขีดจุ่มกันเด้อ
สอนคู่กันบ่ล่ะ
ดีกว่าโอ้มีหยังตอบ
ต้มไก่
มา
สดต้มไก่
อยู่บ้าน
นี่เรากัน
นี่นายตุ้ยมันนั้น
เอาอยู่บ่
ไถไปไถมาว่ามันไถยังขุนมานะมันแถมเพื่อนเท่กี่ไก
อันนี้ก็ได้
นี่ได้
ไปดีเนาะ
เอา
เดี๋ยว
มันมีขาไก่คือตัวบกองไว้ นั่งขางเงื่อนไป
ลงเจียวเด้อวันนี้
หลายแจวโพด
แจ่วสามแจ่ว
ไปมากินกันมาที่เอาแจว มาสวัสด มันเข้ามาอีกมันก็สิมาอีกมือหนึ่งนะ
เพิ่นใส่แมงวัน
มันกินดอกพัก
มีหยังเป็น ลูกแจ กูบอกเจียวบักย่อมตัวนั้น
ได้บ่ได้เนาะโอ้เนาะ
ซีแจวแจวสมยมพร้อม
เจียวบักย่อม
อ๋อ ว่างานบ้าง
มีจ่ายบ่
ตายเจอตาย
นั่งฟังนี้เด้อ
แล้วก็สิวน้อยแห้งเนาะ
ต่ำเต็มกระปุกคือก่อยไปยัง
เดี๋ยวตัวนี้
มัน
ในตู้เย็นไว้
พอมากินข้าว
เอาตัวนั้นแล้วมากินกันโมกสิวมื้อนั้น
แม่พี่มาไปจำ3-4 มื้อนะ
ไปไง
มันบ่บูดแล้ว
อะไร
สิว
ผู้กำลังหันหนีเลย
อาจจะเบา
มันมีหยังตอบหรอกก็ยังว่าโอ๊ย มันมีหยังจะไกล จะเฮ็ดจังไดเนาะ
หลังจากว่านเขาแล้วครับ กินข้าวเที่ยงแล้วว่านเขาช่วงบ่ายกันต่อครับเมื่อกี้ เสร็จเรียบร้อยครับ มันสิมาเล่นน้ำครับบาดนี้ เอาแหมาสองผืน พิจารณาอยู่ว่าจะ ว่านสาใหญ่คือสิบ่ได้กินครับเดี๋ยวสิไปว่าน สาหน่อยที่ไป ใส่หมองพอใส่หมองเมื่อเช้านี่ครับ ได้หลายเติบครับหมกปลาซิว เล่นน้ำกันครับตอนแรงครับวันนี้ ก่อนที่จะกลับบ้านครับ
ไม่มีคือผัก เห็นบ่อย
มีแหทีครับแหห่าง แหทีเดี๋ยวเราจะวานครับฟังครับ เดี๋ยวให้น้องมากลอง วานห่าวนี่ฟัง สรุปแล้วลงสายไงครับ แฟบ บ่ได้เอาเสือกมานำเนาะ คือบ่ ของอะไรแล้วของ หิน อุ้ย จะไปปลดบ่เลิกอยู่บ่ อู้ มาซิวเต็น พี่ ขอฟังพี่ อย่าลงเลยอยู่นี่ห่อนหลาย อันเดอู้ได้อยู่ ปลา กระเดิดอู้ยปลากระเดิดปลากระเดิด ได้ตัวนี้ได้วานในขอบ เอาถุงไปกระแยง เอามาอยู่ นี่ ปลากระเดิด ปลากระดี บ่
วานไปฟัง
เป็นน้ำเนี่ยมันแรงครับ
ฟัง ไป
ปลาขาวปลากระเดือด
หวยมันก็กัน
ปลากระแยง ปลากระแยงตัวแบบใหญ่เลย
เอาอีกก็จะบอก
ปลาขาว พอได้ปิ้งอยู่ครับ เสร็จแล้วปลาขาวโอ้ปลากระแยง ปลากระแยงตัวนี้ก็ใหญ่ นี่ครับ ว่ามันไข่มันบ่นี่ นี่ครับปลาขาว พอได้ปิ้งอยู่ครับ กินน้ำตอนแรงครับผม บ่ได้เอาสุดมาเปลี่ยนครับว่านแหซื่อครับให้พ่อครับน้องแล้วลงครับ ใส่ถุงเลยมาก
เลย อยู่กัน ก็ต้มแต่ว่าหมกว่ะ
ต้มใส่ไปตู้ไทยเนาะ
เอาไปเงี้ยคือกันยัง
ต้มผักกระแยงใส่น้ำต้มผักกระแยงใส่น้ำ
ให้ตัวเข้าไปสมมาแรง ห่วงเข้าไปอีกว่า
ปลากระแยงก็หลายปลากระเดิดก็หลายเนาะ
ปลาข่อก็บ่มี
ปลาคอมีอยู่นั่น
ลงใจ
ตัวไหนตัวใหญ่ตัวนี้
นี่บ่ อุ้ยท้องขาวจนผม
ปลาคอบ่พอ ไปนั่นมางุ่ม
คอยงม งมไปเรื่อยๆ
มาส่วนสองตัวตัวนี้
บอกออกอยู่ไส
นี่แหละอยู่หมอง
ทางนั้นน่ะ
หมานก่อนกลับ
ถุงขึ้นไป เอาขึ้นไป
ต้มใส่กันเบิดเลยเนาะ
เอาถุงขึ้นไป
ได้ปลาคอครับ
นั่น
อุ๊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 
อันนี้ก็
เกือบคุบบ่ทัน
จับป้าบ่ จับหนูมัน จกหนูมัน
ต้มแล้ว
ตัวเดียว
ครับผม นี่ครับผลงานเราครับ นี่ปลาขาว เดี๋ยวเราจะไปต้มมื้อแลงครับ ปลาขาวปลาคอ ปลาขะแยงเอาไปใส่ นี่แล้วนี่ ปลาขะแยง
แม่ไข่
แม่ไข่วะ ปลาคอ มีแต่แหทีได้ครับเพราะแหห่างมันบ่ทันปลาครับ ปลาขาวเรา หลายเติบอยู่ครับปิ้งกินกับตำบักหุ่งก็ได้ อันนี้ปลาหยังนี่ปลาสร้อยบ่
ปลาขาวซอย
พอได้ต้มอยู่ครับมื้อนี้เล่นน้ำยามมื้อแลงครับ ปลากระเดิด
ปลาขาวซอย
ลืม ลมมาแล้วครับยามมื้อแลง
ปลาขาว
นี่ไข่เด้นี่ อ่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ
ปลาขาวอีไทย
มื้อนี้ครับมาว่านข้าวครับมา หาปลาซิว แล้วก็ปิดท้ายด้วย มาเล่นน้ำครับมาล้างโตดับร้อนครับก่อนกลับบ้านครับ ว่านแห เล่นๆครับผมมื้อนี้ ฝีมือพ่อครับกับน้องมาร์คครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับขอบคุณหลายๆครับ